อ่ะโอเคครับ มาต่อที่ข้อ สิบสอง นะครับ ข้อ สิบสอง เนี่ยเขาให้ หนึ่ง บวกกับ ห้ากำลัง x ส่วน หนึ่ง บวก ห้ากำลัง x มา แล้วก็บวก ห้ากำลัง สอง x ส่วน หนึ่ง บวก ห้ากำลัง x ทั้งหมดกำลังสองมา แล้วบวกไปเรื่อยๆเนี่ย เท่ากับ ยี่สิบหกส่วนยี่สิบห้า นะครับ พอถึงขั้นนี้เนี่ยน้องต้องสังเกตก่อนแล้วว่าเนี่ยเห็นเห็นพจน์ที่สองกับพจน์ที่สามไหมครับ มันมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกันนะครับ แต่พี่เนี่ยเดี๋ยวจะจัดให้มันมีความคล้ายๆกันมากกว่าเดิมนะ อ่าน้องดูนะ คือเนี่ยมันบวกไปเรื่อยๆ คือน้องต้องนึกถึงเรื่องลำดับอนุกรมแล้วครับ ลำดับอนุกรมอะไร ต้องเป็นลำดับอนุกรมอนันต์ด้วย เพราะว่ามันบวกไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ อืม โอเค แล้วเรามาดูพจน์ที่สองนะครับ อันนี้พจน์ที่สองกับพจน์ที่สามนะครับ พจน์ที่สามเนี่ยน้องเห็นไหมมันเป็นห้ากำลัง สอง x อยู่นะ พี่ขอ พี่ พี่สามารถเปลี่ยนได้เป็นอะไรครับ ห้ากำลัง x ทั้งหมดกำลังสองได้ไหมครับ อืม ได้นะ แล้วอันนี้ครับ ข้างล่างเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งบวกห้ากำลัง x ทั้งหมดกำลังสองเหมือนเดิม แล้วถ้าพี่จะยุบกำลังสองเนี่ย มันก็สามารถยุบได้ครับ ยุบได้เป็นอย่างนี้นะ ปึ๊บ ห้ากำลัง x ส่วนหนึ่งบวกห้ากำลัง x ทั้งหมดนะครับกำลังสองอยู่ อ่ะ เราสามารถยุบอย่างนี้ได้นะ เช่นเดียวกันครับ พจน์ที่สี่นะครับ พจน์ที่สี่เนี่ยมันห้า ห้ากำลัง สาม x อยู่ใช่ไหมครับ เราก็สามารถเขียนได้เป็นอย่างนี้ครับ ห้ากำลัง x ทั้งหมดกำลังสาม ส่วน ส่วนข้างล่างเนี่ยก็เขียนได้เป็นอะไรครับ หนึ่งบวกห้ากำลัง x ทั้งหมดกำลังสามนะครับ ถ้าพี่จะยุบกำลังสามเนี่ยก็จะเออยุบขึ้นไปข้างบน มันก็จะได้เป็นอะไรครับ ห้ากำลัง x ส่วนหนึ่งบวกห้ากำลัง x ทั้งหมดกำลังสามนะครับ อันนี้ก็บวกกันอยู่นะ ซึ่งพจน์ต่อไปเนี่ยน้องก็พอจะพอจะเดาได้ใช่ไหมครับว่ากำลังต่อไปเนี่ยมันควรจะเป็นกำลังอะไรนะกำลังต่อไปก็ควรที่จะเป็นกำลังอะไรครับกำลังสี่ถูกไหมอ่ะแล้วก็เขียนเลยหนึ่งบวกห้ากำลัง x ทั้งหมดกำลังสี่ซึ่งเนี่ยมันบวกต่อต่อไปเรื่อยๆจากโจทย์นะครับ โจทย์ที่บอกนะ เราก็ต้องรู้แล้วว่ามันก็เป็นกำลังห้ากำลังหกไปเรื่อยๆ ถึงกำลัง infinity อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยมันเท่ากับ ยี่สิบหก ส่วน ยี่สิบห้า นะครับ แล้วน้องกลับมาดูพจน์พจน์แรกนะครับ พจน์แรกเนี่ยมันคือห้ากำลัง x ส่วนหนึ่งบวกห้ากำลัง x อยู่ แล้วทั้งหมดเนี่ยครับมันกำลังหนึ่งอยู่ถูกไหมฮะ เออ มันกำลังหนึ่งอยู่นะครับ ส่วนพจน์พจน์แรกเนี่ยนะครับ ดูนะหนึ่งเนี่ยมันคือห้ากำลัง x ส่วนหนึ่งบวกห้ากำลัง x แล้วทั้งหมดเนี่ยครับ มันกำลังอะไรอยู่ครับ มันกำลังศูนย์อยู่นะ เพราะว่าอะไรกำลังศูนย์ก็ตามแต่เนี่ย มันจะได้หนึ่งเสมอครับ ยกเว้นศูนย์กำลังศูนย์นะครับ โอเค มาต่อกัน น้องเห็นไหมครับ เนี่ยมันเหมือนอนุกรมเลขาคณิตเลย คือมันจะคูณไปทีละเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผลต่างร่วมเนี่ยมันคืออะไรฮะ r คืออะไรครับ r ก็คือห้ากำลัง x ส่วนหนึ่งบวกห้ากำลัง x ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาห้ากำลัง x ส่วนหนึ่งบวกห้ากำลัง x เนี่ยไปคูณเข้าไปอีกเนี่ย คูณเข้าไปอีกเนี่ยมันก็ได้ตัวนี้นะครับแล้วอันนี้เนี่ยคูณหนึ่ง เอ่อห้ากำลัง x ส่วนหนึ่งบวกห้ากำลัง x เนี่ยมันก็ได้ตัวนี้ถูกไหมฮะแสดงว่า r ของเราเนี่ย r ของเราเนี่ยมันก็คืออะไรฮะมันก็คือห้ากำลัง x ส่วนหนึ่งบวกห้ากำลัง x นะครับ ส่วนพจน์แรกของเราเนี่ยพจน์แรกเนี่ยพี่แทนให้เป็น เอ หนึ่ง นะครับพจน์แรกของเราก็คืออะไรฮะ พจน์แรกของเราก็คือหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้กำลังศูนย์นะครับ โอเค แล้วต่อไปเนี่ยน้องก็ต้องรู้อีกว่า เอ่อสูตรผลเอ่อสูตรผลรวมของอนุกรมอนันต์เนี่ยคืออะไรนะพี่ขอทวนสั้นๆครับผลรวมของอนุกรมอนันต์เนี่ยมันจะมีสูตรเป็นดังนี้นะ เอ่อ s อนันต์ s infinity นะครับ s คือผลบวกทั้งหมดนะครับเท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วนหนึ่งลบ r นะครับโดยมีข้อแม้ว่า นะค่าสมบูรณ์ของ r เนี่ยมันต้องมีค่าน้อยกว่าหนึ่งนะครับอันนี้อันนี้น้องพยายามจำสูตรนะครับ โอเคจากนั้นเนี่ยเราก็แทนเข้าไปเลยเขาบอกว่าผลบวกของอนุกรมอนันต์ทั้งหมดอันเนี้ยเท่าเท่าไหร่ครับเท่ากับยี่สิบหกส่วนยี่สิบห้าเนาะอ่ะเราก็เขียนเข้าไปยี่สิบหกส่วนยี่สิบห้า นะครับ เอ หนึ่ง คืออะไรครับ เอ หนึ่ง ก็คือ หนึ่งถูกไหมฮะ เอ หนึ่ง คือพจน์แรกของลำดับเอ่ออนุกรมเรขาคณิตนะครับ แล้วก็ r คืออะไรครับ r เราหาละ r ก็คืออันนี้ใช่ไหมครับอ่ะเราก็แทนเข้าไปเลยหนึ่งลบ ห้ากำลัง x ส่วนกับหนึ่งบวกห้ากำลัง x นะครับ <coughs> อ่ะเห็นไหมครับสมการสมการเดียวหนึ่งตัวแปรเราสามารถหาคำตอบของสมการได้ไหมครับ อ่ะหาได้นะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะเริ่มหาคำตอบของสมการเลย เอ่อพี่ขออนุญาตลบตรงนี้นะครับ โอเค อืมโอเคมาต่อกันอ่าน้องเห็นไหมเวลาเราจะคิดเนี่ยเราก็คิดอย่างนี้ครับหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมันลบกับห้ากำลัง x ส่วนหนึ่งบวกห้ากำลัง x อยู่นะครับแล้วหนึ่งเนี่ยเราต้องทำเอ่อส่วนให้เท่ากันนะครับ หนึ่งเนี่ยมันก็ต้องคูณกับหนึ่งเอ่อขอขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกานะครับโทษที อ่ะมันก็คูณกับอะไรครับมันก็คูณกับ มันก็ต้องคูณกับ หนึ่งบวกห้ากำลัง x นะครับให้มันให้มันส่วนเท่ากันนะครับเพื่อเราจะได้ลบกันได้นะ แล้วเราคูณข้างล่างอย่างเดียวไม่ได้ครับเราต้องคูณข้างบนด้วยให้มันให้มันตัดกันเราได้เท่ากัน นะ ตัดกันแล้วมันได้เหมือนเดิมครับปึ๊บอ่ะก็คูณนี้อยู่เสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะได้คืออะไรครับก็คือยี่สิบหกส่วนยี่สิบห้าถูกไหมครับแล้วก็เท่ากับ หนึ่งส่วน หนึ่งบวกห้ากำลัง x นะอันนี้นะแล้วก็ลบกับห้ากำลัง x นะ ปึ๊บแล้วก็ส่วนกับอะไรครับส่วนกับหนึ่งบวกห้ากำลัง x เนาะ หนึ่งบวกห้ากำลัง x แล้วตามสมบัติเนี่ยเราสามารถตบข้างล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบนได้ครับ มันก็จะได้เป็นอะไรครับหนึ่งบวกห้ากำลัง x ส่วนกับ ห้ากำลัง x เนี่ย กับลบห้ากำลัง x เนี่ยเราสามารถตัดกันได้ครับโชะโชะอย่างนี้มันก็เหลือหนึ่งตัวเดียวนะครับเราก็เราก็จับเท่ากับยี่สิบหกส่วนยี่สิบห้านะ หน้าที่ของน้องเนี่ยก็คือย้ายข้างครับย้ายข้างไปหนึ่งคูณยี่สิบหกได้ยี่สิบหกนะครับเท่ากับ ยี่สิบห้า คูณหนึ่งได้แล้วครับ ยี่สิบห้า เนาะ แล้วก็บวกกับ ยี่สิบห้า คูณกับ ห้ากำลัง x นะครับ อ่ะ โอเค จากนั้นเนี่ยสิ่งที่น้องจะทำก็คือย้าย ยี่สิบห้า ไปครับ มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ ยี่สิบห้า ย้ายไปฝั่งนี้นะ น้องคิดภาพตามนะครับ มันก็จะกลายเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็เท่ากับ ยี่สิบห้า คูณกับ ห้ากำลัง x นะครับ อ่ะ เสร็จปั๊บเราก็ย้าย ยี่สิบห้า ไปอีก ก็จะกลายเป็นอะไรครับ หนึ่งส่วนยี่สิบห้า นะครับ คูณกับ ห้ากำลัง x นะ ยี่สิบห้า เนี่ย มันคืออะไรครับ มันคือ ห้ากำลังสองเนาะ ห้ากำลังสอง เท่ากับ ห้ากำลัง x อ่ะ ดังนั้นเนี่ยเราได้ x แล้ว x คือเท่าไหร่ x เนี่ยคือลบสองนะครับ x คือเท่ากับลบสองนะ เอ่อ ปึ๊บ อย่างงี้ x คือลบสองนะ อันนี้น้องไม่งงนะว่า x ทำไมถึงเป็นลบสอง คือถ้าเกิดพี่บอกว่า เอ่อ หนึ่งกำลังลบสองเนี่ย มันคือหนึ่งส่วนหนึ่งกำลังสองนะครับ แต่ถ้าเกิดพี่บอกว่าสองกำลังลบสามเนี่ย มันคือหนึ่งส่วนสองกำลังสาม อันนี้น้องต้องจำนะครับ เป็นสมบัตินะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ช้อยที่ถูกต้องคือข้อที่ ข้อที่เท่าไหร่ครับ ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ ตอบลบสองนะ อ่ะ แต่ช้าก่อน เดี๋ยวพี่ขออนุญาตทวนสูตรของลำดับเลขคณิต แล้วก็ลำดับเลขาคณิตให้ครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ เผื่อน้องต้องเอาไปทำโจทย์ข้ออื่นนะครับ อืม มาเริ่มต้นเนี่ย มันจะมีสูตรหลักๆเนี่ยอยู่ประมาณห้าสูตรครับ ที่น้องต้องจำได้นะครับ อันแรกเนี่ย พี่ พี่ขอแยกย่อยเป็นสามแบบนะ อันแรกเนี่ยเขาเรียกว่าลำดับ ลำดับเลขคณิตครับ เลขคณิต แล้วก็ผลบวก ผล ผลบวกรวมของเลขคณิตนะครับ อืม อันนี้คือสองสูตรแล้วนะ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือสูตรที่สอง น้องพยายามจำให้ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเป็นอนุกรม กรม เอ่อ ขออภัยครับ เป็นลำดับ ลำดับเลขาคณิตครับ เลขาคณิตนะครับ แล้วก็ผลบวกของอนุกรมเลขาคณิตนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้คือสูตรที่สามนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยคือสูตรที่สี่นะ ลำดับเลขคณิตคืออะไร ลำดับเลขคณิตเนี่ยก็คือว่าสมมุติว่าพี่เนี่ยมีพจน์ที่หนึ่งคือหนึ่งนะครับ พจน์ที่สองเนี่ยคือสาม พจน์ที่สามเนี่ยคือห้า พจน์ที่สี่เนี่ยคือเจ็ดนะครับ <coughs> อ่า น้องเห็นไหมครับ มันเป็นลำดับเลขคณิตกันอยู่ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผลต่างร่วมของพจน์ก่อนหน้ากับพจน์ พจน์ปัจจุบันเนี่ย หรือพจน์ที่กำลังจะถัดไปเนี่ยมีค่าเท่ากันครับ ซึ่งผลต่างร่วมของพจน์ที่ พจน์ที่หนึ่งกับพจน์ที่สองเนี่ยคืออะไรครับ อืม ก็คือสองถูกไหม เช่นเดียวกันอันนี้เนี่ยสามกับห้าเนี่ยก็คือสองถูกไหมฮะ ห้ากับเจ็ดเนี่ยก็คือสอง เดาต่อไปเนี่ยเจ็ดมันก็ต้องบวกอีกสองใช่ไหมครับ แล้วพจน์ต่อไปคือเก้านะครับ อ่ะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าลำดับเลขคณิต เพราะนั้นเนี่ยถ้าพี่จะถามพจน์ที่หนึ่งร้อยเนี่ย น้องก็แบบ เออมันมีน้อยคนมากครับที่แบบจะมานั่งหา เพราะนั้นเนี่ยมันจะมีสูตรของมันอยู่ครับ สมมุติว่าพี่จะถามว่าพจน์ที่หนึ่งร้อยคือเท่าไหร่ พจน์ที่หนึ่งร้อยเนี่ยเราจะแทนว่าอะไรฮะ เราจะแทนว่า a หนึ่งร้อยใช่ไหมครับ an เนี่ย อ่าพี่ขอเขียนเป็น an ก่อนแล้วกันนะครับ an เนี่ยเท่ากับ a หนึ่งนะครับคูณ เอ่อขออภัยครับ a a หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d นะครับซึ่ง d เนี่ยมันคือผลต่างร่วม d คือตรงนี้นะครับอันนี้คือ d นะครับ อืมพจน์ที่หนึ่งร้อยเนี่ยก็คือ a หนึ่งร้อยนะครับเท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่ง n คือหนึ่งร้อยนะหนึ่งลบเออหนึ่งร้อยลบหนึ่งได้อะไรครับเก้าสิบเก้าแล้วก็ d นะครับอันนี้คือสูตรของมันนะอ่ะแล้วถ้าพี่จะถามอีกว่าผลบวกของพจน์ ผลบวกรวมทั้งหมดตั้งแต่พจน์ที่หนึ่งถึงพจน์ที่หนึ่งร้อยเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีสูตรอีกสูตรของมันก็คืออะไรฮะสูตรของมันก็คือ s n เนี่ยเท่ากับ n ส่วนสองคูณ a หนึ่งบวก an นะครับซึ่ง an ของเราคืออะไรครับ an ของเราเนี่ยมันก็คือตัวนี้เนาะอ่าเราก็แทนเข้าไปพอแทนเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะได้อีกสูตรนึงครับก็คือ n ส่วนสอง คูณสอง a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งแล้วก็คูณกับ d นะครับอันนี้คือสูตรนะ โอเค ต่อไปลำดับเลขาคณิตครับเลขาคณิตเนี่ยเป็นเอ่อลำดับที่มันจะมีการคูณเข้าไปครับเช่นเช่นนะครับพี่บอกว่าหนึ่ง พจน์ที่หนึ่งคือหนึ่งนะครับพจน์ที่สองคือสี่ พจน์ที่สามเนี่ยคือสิบหกนะพจน์ที่สี่คือหกสิบสี่ครับน้องเห็นอะไรไหมครับหนึ่งเนี่ยมันคูณกับสี่ใช่ไหมอ่ามันคูณสี่ถึงได้สี่แล้วสี่เนี่ยก็คูณกับสี่อีกนะครับถึงได้สิบหก สิบหกเนี่ยก็คูณกับสี่อีกมันถึงจะได้หกสิบสี่นะครับซึ่งผลต่างของลำเอ่อ เอ่ออนุกรมเลขาคณิตเนี่ย มันคือ r ครับ คืออันนี้เนี่ยมันคือผลผลต่างคือ d ใช่ไหมแต่อันนี้คือ r นะครับ โอเค แล้วอันนี้เนี่ยลำดับเลขาคณิตเนี่ยมันก็มีสูตรของมันอีกถ้าพี่จะถามพจน์ที่หนึ่งร้อยเนี่ยเราก็สามารถหาได้ครับโดยเราหาจากสูตรนี้ an เนี่ยเท่ากับ a หนึ่งคูณ r กำลัง n ลบหนึ่งครับ a หนึ่งร้อยคืออะไรฮะ a หนึ่งร้อยก็คือ a หนึ่ง คูณกับหนึ่งร้อยลบหนึ่งคือเก้าสิบเก้า r กำลังเก้าสิบเก้าครับอันนี้คือสูตรครับ ส่วนผลบวกของอนุกรมเลขาคณิตเนี่ย ก็คืออะไรฮะก็คือ s n เนี่ย ก็เท่ากับ เอ่อ a หนึ่ง คูณหนึ่งลบ r กำลัง n นะครับส่วนหนึ่งลบ r นะแต่ว่าน้องเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น r กำลัง n ลบหนึ่งหรือว่าแล้วก็ r ลบหนึ่งได้ครับคือมันมันมีเราสามารถเปลี่ยนกันได้นะครับ โอเค แล้วสูตรสุดท้ายเนี่ยสูตรสุดท้ายสูตรที่ห้าเนี่ยมันคือสูตรของอนุกรมอนันต์ครับอนุกรมอนันต์ นะส่วนอนุกรมอนันต์เนี่ยพี่ก็เขียนไปตอนต้นต้นคลิปแล้วว่ามันคืออะไรนะครับ s อนันต์ s infinity เนี่ยมันก็คืออะไรฮะมันก็คือ a หนึ่งส่วนหนึ่งลบ r แต่มีข้อแม้ว่า absolute r เนี่ย มันต้องน้อยกว่าหนึ่งนะครับโอเค โอเคครับข้อนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับ